ร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นได้ใบเฟิร์นขึ้นหลังกลับมาตั้งโซนกันใหม่ครับหมายเลขสิบเจ็ดไหลกลับคืนไปถึงผู้รักษาประตู มองข้างหน้ากันยังไงจะเล่นบอลแบบไหนครับแบบนี้ จะเล่นยังไงจะเล่นยังไงยกยาวยาวมาเก็บได้ไหม เก็บได้ไหมไหลกลับคืนมาครับจังหวะนี้ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นแม่ต้องคืนหลังครับตั้งโซนกันใหม่แบบนี้ครับแล้วมาได้ยังไงได้ไหมได้ไหม โอ้ยบอลมันออกครับเหมือนจะหมดแรงแต่มันไม่หมดครับ เออกลายเป็นบอลทุ่มของใบเฟิร์นครับ ใบเฟิร์นทุ่มคืนหลังกลับมาตั้งโซนกันใหม่แดนหลังเลยครับใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเคาะขึ้นมายังได้ใบเฟิร์นใบเฟิร์นยิงอัดจังหวะนี้แล้วเอาแล้วครับมาสุกมาสุกโต้กลับมาสุกหมูกระทะมาสุกโอติดไปเรื่องของใบเฟิร์นแล้ว จังหวะนี้กรรมการบอกฟาวล์ มองแล้วไม่ได้เปรียบครับกรรมการให้เป็น ฟรีคิกของมาสุกครับจังหวะกรรมการนี้จะมองว่าได้เปรียบพอไม่ได้เปรียบนี่ย้อนกลับมาให้ประมาณนั้น มาสุกหมูกระทะ ทีมงานมาสุกหมูกระทะยกยาวยาวมาปล่อยบอลตกพื้นบอลออกหลังครับ บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของใบเฟิร์น มาใหม่ครับใบเฟิร์น ใบเฟิร์น แทงมาจังหวะนี้ไม่มีใครครับทะลุมาถึงผู้รักษาประตูของมาสุกหมูกระทะ มาสุกหมูกระทะ มาสุกหมูกระทะและชันแหลบแหมจังหวะนี้เป็นบอลของใบเฟิร์นครับ บอลถึงใบเฟิร์นครับยังไงจังหวะนี้ ทุ่มมาติดผู้เล่นของ มาสุก ใบเฟิร์นมาสุก มาสุก ใบเฟิร์น ข้ามหัวครับเอาแล้วจังหวะนี้ไปไหมใบเฟิร์น แต่ชิงไว้แล้วยังไม่ได้ครับ ยังไงจังหวะนี้ ได้ไหม เอาแล้วครับตอนนี้แทงมา ชิงไม่ได้ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น เอาแล้วครับมาสุกมาสุกหมูกระทะโอ้ย แม่กองเชียร์หลังอัศจรรย์บอกตัวนั่งของตัวอยู่ดีๆ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ถูกมาครับ ทีหลังก็ไป โดนบีบครับใบเฟิร์นไหลกลับขึ้นไปถึงผู้รักษาประตู ไหลมาครับอ่าแล้วปล่อยครับใบเฟิร์น ปล่อยแล้วได้ครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ ยิงไกลโอ้ยรีบไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะ ของ มาสุกหมูกระทะเลยครับ คู่ต่อไปทั้งสองสนามครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ อ่ะไม่ใช่แล้วที่ครับสนามสาม สนามสองคู่ที่สามยังไม่มา สนามต่อสนามนะครับ หนึ่งสนามนี้เจอสามสนามนี้ ครับผม มาใหม่ครับ แทงมา ถึงได้ครับ ล็อก ไหลมา ทิ้งไว้ หักกลับคืนมาใหม่ครับใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ล็อกไหลเลื่อยไม่ได้ครับโอ้โหสกัดออกไปได้ครับ แหม สกัดออกไปได้ครับจังหวะนี้ ยังไงก็จังหวะนี้ครับยก มาโอ้โหเตะกลับคืนบอกเอาส่งมาใหม่ครับ <laughs> กลายเป็นบอลทุ่มของมาสุกหมูกระทะ มาสุกหมูกระทะ ทุ่ม ยกมาครับ ทุ่ม แล้วจังหวะนี้มาสุกมาแล้วโอ้โหแถวสอง ได้ไหม ได้ไหมโอ้โหติดบล็อกไว้ได้ครับ กลายเป็นเตะมุมครับโอ้แล้วมีฝุ่นเข้าตาผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูครับอ่า กรรมการหยุดเวลาให้อยู่ครับ ดูฮะดูฝุ่นผู้รักษาประตูก่อนครับตอนนี้โอเคครับน่าจะไหวครับ เป็นเตะมุมของมาสุกหมูกระทะครับ โหม่งเช็ดออกมายิงแถวสองแถวสองได้ไหมมาสุกมาสุก มาสุกหมูกระทะมาสุกมาสุกแหวกแหวกเล่นหนึ่งสองแล้วแถวสองไม่ได้ครับใบเฟิร์นดักได้ ใบเฟิร์นมา ใบเฟิร์นมาใบเฟิร์นยกมาจังหวะนี้แม่ยาวไปหน่อยครับ ไปถึงผู้รักษาประตูของมาสุกหมูกระทะเลยครับ มาสุกหมูกระทะ มาสุกหมูกระทะ ไหลเข้ามาด้านใน มาสุกหมูกระทะ ไหล ตามต่อ ที่มาไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับแม่ กรรมการได้เป็นบอลทุ่มของมาสุกครับ มาสุก ทุ่ม ระวังครับระวัง ยกมายาวยาวไหมแล้ว บางบอลออกหลังไปครับ คู่ต่อไปในสนามที่สองครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ลาตีพาณิชย์พบกับตกรอบอีกละนะฮะในคู่ต่อไปนะครับสนามที่สองครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ลาตีพาณิชย์นะฮะพบกับตกรอบอีกละนะเตรียมความพร้อมไปเลย ยกยาวๆมาครับ วางได้ อย่างไรครับไปต่อครับใบเฟิร์นตามกันอยู่เอาแล้วมาสุก มาสุกได้ มาสุกยกยาวยาวมาเก็บได้ เก็บได้อยู่แม่ ไม่อยู่กับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลออกหลังไปเลยครับ เป็นบอลตั้งหน้าประตูของใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเล่นออกมาแล้วครับ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเปิดมาโอ้ไม่แม่นกับเพื่อนครับจังหวะนี้ครับ ทะลักไปถึงผู้รักษาประตูของมาสุกหมูกระทะอีกครั้งครับ เปิดบอลยาวยาวมา เก็บได้ ทิ้งไว้ ไหลเข้ามาเอาแล้วครับแม่ ทะลักมาถึงผู้รักษาประตูของใบเฟิร์นเล่นเร็วไปแล้วครับเล่นเร็วไปแล้วเล่นเร็วไปแล้วพิงได้พิงไว้มีตัวเติมมีตัวเติมโอ้ยใช่ครับกระชากระวัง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 ฟาวฟาวครับจังหวะนี้ครับแม่ ต่างฝ่ายต่างจะเล่นบอลแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะห้าสิบห้าสิบ เก็บครับไหนเก็บไหมครับจังหวะนี้ ดูผู้เล่นก่อนแล้วครับดูผู้เล่นก่อน ยังไงครับเอายังไงยังไหมฮะ ไหวไหมครับ โอเคครับไม่ต้องครับแพทย์ประจำทีมไม่ต้อง บอกยังไหว ยกยาวยาวมา ติดผู้เล่นของใบเฟิร์น มาสุก ทิ้งได้ ยกเข้าไปด้านใน ยิงได้ระวังครับระวัง ระวังครับระวัง เปล่าครับ โอ เคครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ โนนสูงโอเพ่นคัพแล้วโอ้ยบอกไว้ได้ครับสวัสดีครับ และต้องขอขอบคุณเลยครับผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ ให้ทีมงานฝ่ายจัดโนนสูงโอเพ่นครับในครั้งนี้ได้ใช้สนามแห่งนี้ในการแข่งขันครับ ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ กับการเอื้อเฟื้อสถานที่ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยฮะ บอลทุ่มของ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นคือหลังกลับไปครับทะลักไปถึงผู้รักษาประตู ใบเฟิร์นครับ แหมมองยังไงครับตอนนี้ มองข้างหน้าแทงมาทิ้งไว้ เก็บได้ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ขึ้นมาครับ แทงออกมาจังหวะนี้ได้ไหมทิ้งไว้ยังได้ยังได้ยังได้เอาแล้วแบกมาแบกมาเอาแล้วครับช่วงท้ายแบบนี้ครับช่วงท้ายแบบนี้พละกำลังใครพละกำลังใครจะมีพละกำลังใครจะเหลือพละกำลังใครไปแล้วแบกไปแล้วแบกไปแล้วโอ้โหระวังปากกันเอาแล้วครับ ใบเฟิร์นได้ได้ ใบเฟิร์นไม่ได้แล้วฟาว กรรมการบอกเข้าด้านหลังครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นฟรีคิกของใบเฟิร์นครับ คู่ต่อไปที่สนามสองนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับราตรีพานิชครับพบกับตกรอบอีกละครับ ส่วนสนามที่หนึ่งครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปครับทักเนาะพบกับวิรารัตน์การโยธาครับ ในสนามที่หนึ่งครับคักเนาะกับวิรารัตน์การโยธา แสดงว่าสนามที่หนึ่งนี่จะจบก่อนสนามที่สองแล้วครับแบบนี้ ยิงโอ้ข้ามขานครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ โอ้ยมาสุกหมูกระทะยกมาเก็บได้ไหมแม่ทันครับยังทันยังทันอยู่ ยังได้มาสุกมาสุกคืนหลังครับกลับมาตั้งโซนกันใหม่ ยังได้อยู่มาสุกมาสุกมาสุกกี้มาสุกหามาสุกไหลมาสุกแจงเข้ามา ระวังแล้วโอ้ย เออเร็วเหลือเกินครับสวัสดีครับ บอลไปแล้วครับบอลไปแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บให้ใหม่ครับโอเคครับบอลลูกนี้เลย บอลทุ่มของใบเฟิร์น บอลทุ่มของใบเฟิร์นทุ่มสั้นๆระวังโดนบีบโดนบีบแล้วเอาแล้วแบบนี้มาสุกได้ไหม มาสุกได้มาสุกแทงแม่ เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ควางออกมา ยังได้อยู่ หนึ่งนาทีท้ายครับสกอร์ยังคงหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งนาทีท้าย หนึ่งนาทีท้ายเท่านั้น เอาจะไปที่ดีกาอีกไหมครับสำหรับคู่นี้ครับ จะไปที่ดีกาอีกไหม ยกยาวยาวของมาสุกหมูกระทะ แล้วก็ ไม่ออกครับยังไม่ออกด้วยครับแหมแต่ดีดขึ้นมาข้างนี้ ใบเฟิร์นเก็บได้ แหมบอลออกข้างไปครับ การยิงจุดโทษนะฮะเจ็ดผู้เล่นล่าสุดในสนามเท่านั้นนะครับ เจ็ดผู้เล่นล่าสุดในสนามเท่านั้นนะครับการวางแผนการเปลี่ยนตัวช่วงนี้ต้องฟองไปถึงจุดโทษแล้วครับแล้ว แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเอาแล้วไม่ทันครับไม่ให้ออกคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าครับ เอาน้ำเข้าไปกินได้ครับแหมแต่ตอนนี้นี่ เจ็ดผู้เล่นล่าสุดในสนามเท่านั้นนะครับเจ็ดผู้เล่นล่าสุดในสนามเท่านั้นครับกลับเสื้อได้เลยครับกลับเสื้อคืนมาได้เลยครับจุดโทษแล้วครับ เอาแล้วครับต้องมาดวลดีกาอีกแล้วครับสำหรับสนามที่สองครับแหม สนามหนึ่งจบก่อนจัวๆเลยครับแบบนี้ สกอร์ ศูนย์ศูนย์เอาแล้วครับสนามหนึ่งก็ยังศูนย์ศูนย์ครับภูพิทักษ์แบตเตอรี่กับมัธยมแสดขาวครับ เชิญเลยครับเอาแล้วครับตอนนี้เป็นการเสี่ยงแล้วต้องไปมุมเดิมไหมครับจุดโทษ อ่าน่าจะไปมุมเดิมครับแดดจะได้ไม่ส่องตาผู้รักษาประตู ประมาณนั้นครับตอนนี้ นี่ฮะเรามุมนี้ครับกับการยิงจุดโทษครับ <laughs> เชิญเลยครับเชิญเลย สามคนแรกจุดโทษจุดที่หนึ่งครับหากไม่จบ sudden death จุดโทษจุดที่สองครับคนที่สี่เป็นต้นไป เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลย ผู้เล่นเลยครับผู้เล่นทั้งเจ็ดคนของทั้งสองทีมครับกลางสนามเลยครับ ผู้เล่นทั้งเจ็ดคนของทั้งสองทีมครับกลางสนามเลยครับ เอาละครับตอนนี้ครับ เป็นจุดโทษครับ คนแรกจะเป็นมาสุกหมูกระทะครับยิงก่อนครับ มาสุกหมูกระทะครับจะชิงความได้เปรียบก่อนได้หรือไม่ครับ รอสัญญาณเสียงนกหวีดจากกรรมการ โอ้โหหนักเหลือเกินครับหนึ่งศูนย์ครับ มาสุกหมูกระทะครับ คนแรกของใบเฟิร์นครับ คนแรกของใบเฟิร์นครับ เข้าเพื่อเสมอครับ เสียงนกหวีดมา แล้ว เอาโหหนึ่งหนึ่งครับ แม่ยังได้ครับไล่ขึ้นมาครับตอนนี้ คนที่สองของมาสุกหมูกระทะครับ คนที่สองของมาสุกหมูกระทะ ยิงก่อนจะชิงความได้เปรียบได้หรือไม่ครับ โอ้โห สองหนึ่งครับ คนที่สองของใบเฟิร์นครับ คนที่สองของใบเฟิร์น โอ้โหถอยไกลแล้วคนนี้ ยิงเอาแล้วครับสองสองครับสกอร์รวม คนที่สามของมาสุขครับ คนที่สามของมาสุข จะเล่นยังไงแล้วคนที่สามครับ เข้าเพื่อขึ้นนำครับ ยิงเอาแล้วครับสามสองครับสกอร์รวม คนที่สามของใบเฟิร์นครับต้องเข้าไว้ก่อนแล้วครับตอนนี้ครับเข้าเพื่อยื้อครับ เข้าเพื่อยื้อครับ คนที่สามครับ ยิงเอาแล้วครับยังอยู่ครับ สามสามครับสกอร์รวมครับ sudden death แล้วครับแบบนี้ครับจุดโทษจุดที่สองครับ sudden death แล้วครับ ขยับออกมาไกลอีกนิดนึงนะครับจากว่าจุดโทษจุดที่สอง จุดโทษจุดที่สองครับคนที่สี่ครับของ มาสุขหมูกระทะ ยิงครับออกแล้วครับสี่สามครับ แม่จะไปหยุดที่ตรงไหนครับคู่นี้ จะไปหยุดที่ตรงไหนครับ คนที่สี่ของใบเฟิร์นครับถือว่ายิงร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลยครับ ที่ผ่านมาครับ ยังไงกับจังหวะแบบนี้ ถอยไกลแล้วโอ้ถอยไกลเลยครับจากครึ่งสนามครับถอยอีกครับถอยอีกเก้าแล้วก็ ยิงโอ้โห สุดๆครับ สี่สี่ครับสกอร์รวม เอาแล้วครับตอนนี้ครับคนที่ห้าแล้วครับ โอ้ไม่จบง่ายๆครับแบบนี้ครับคู่นี้ ยื้อกันสุดๆครับ ยังไม่มีใครพลาด โอ้ส่วนสนามหนึ่งตอนนี้ภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับนำอยู่ครับ คนที่ห้าครับ ยิงเอาแล้ว ไม่เข้าครับจังหวะนี้ก็โอ้ติดมือเต็มๆแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับแบบนี้ครับโอ้ยครับคนต่อไปของใบเฟิร์นครับ จะจบไม่จบแล้วครับ
เหลือง
ฮะ
สองเหลือง
ใบแดง
สองเหลือง
สองเหลืองก็เอามีสองเหลืองครับ โอ้ทีมไหนเอ่ยสนามหนึ่งมีสองเหลืองครับใบแดงมาแล้วครับ
มัธยมแสดขาว
โอ้มัธยมแสดขาวครับโดนสองเหลืองครับ จุดโทษครับคนที่ห้าของใบเฟิร์นเข้าเพื่อไปต่อในรอบต่อไปครับ ยิงเอาแล้วยังยังยังอยู่ ยังอยู่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับยังไม่จบครับ โอ้จะไปหยุดที่ตรงไหนครับคู่นี้ คนต่อไปครับ คนต่อไปของ มาสุกหมูกระทะครับแหมผู้รักษาประตูยิงเองก่อนเลยครับยิงก่อนเลยครับ บอกเอาก่อนเอาก่อน ยิงเอาแล้วโอ้โห ไปถูกทางแล้วเซฟได้ครับ โอ้โห ไปถูกทางแล้วเซฟได้เลยครับ ยังไงครับบอกเอาแล้วครับผู้รักษาประตูจะยิงก่อนเองเหมือนกันครับแหมขอก่อนอีกเลยครับ เธอยิงได้ฉันยิงได้แล้วตอนนี้ เข้าเพื่อชนะครับ ถ้าไม่เข้าดิซัตเทอร์เดทคนที่เจ็ดแล้วครับ ยิงโอ้ยเบาไปหน่อยครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ โอ้เอาแล้วครับคนที่เจ็ดจนได้ครับ นี่ครับผู้รักษาประตูตัวจริงในสนามเวลาแข่งครับสำหรับ มาสุกหมูกระทะ โอ้โห ยิงยังไงก็ไม่จบเจ็ดคนจนได้ครับ นี่แหละครับทำไมเราถึงต้องเร่งเวลาในช่วงเช้าครับ <laughs> ในรอบลึกๆก็มีการยิงจุดโทษแล้วมีให้เห็นมาแล้วยาวๆครับ เอายังไงครับเอายังไง เอาแล้วนำแล้วครับตอนนี้ห้าสี่ครับ ห้าประตูต่อสี่ครับสกอร์รวม ใบเฟิร์นครับต้องเข้าไว้ก่อนแล้วครับจังหวะนี้ ใบเฟิร์นต้องเข้าไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เอายังไงเอายังไง เสียงนกหวีดมาแล้ว โอ้โห ยังครับยังอยู่ครับห้าห้าครับสกอร์รวมมาบนแล้วครับแบบนี้ วนแล้วครับใครก็ได้ครับเริ่มต้นใหม่ใครก็ได้ครับ วนแล้วครับวนแล้วครับใครก็ได้ครับ
การแข่งขันครับเป็นภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับเอาชนะมัธยมสายขาวเอ็กซอยห้าซิตี้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
วนแล้วครับคราวนี้วนแล้ว วนแล้วเรียงลำดับใหม่เลยครับ อ้าวสนามหนึ่งจบแล้วครับ
ภูพิทักษ์ชนะ
ภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับเอาชนะมัธยมแสดขาวไปได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ สนามที่หนึ่ง เจอเลยครับคักเนาะกับวีรลักษณ์การโยธาครับ